เอาละครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Hero's Land GrimLoot นะครับวันนี้นะครับผมจะพาไปจัดอันดับตัวละครหรือว่า tier list นะครับสำหรับตัว character ต่างๆ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าการจัดอันดับตัวละครครั้งนี้เป็นการจัดอันดับจากประสบการณ์ที่เล่นมานะครับก่อนที่เราจะพาไปดูนะครับวันนี้ผมก็มีร้านเติมเกมที่คุ้มค่ามาแนะนำกันนะครับแล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องความคุ้มค่าในการเติมเกมนะครับวันนี้ผมมีร้าน Majestic Shop มาแนะนำนะครับร้านนี้นะครับเป็นร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมไวถูกกว่าเติมเองปลอดภัยไร้ refund สามารถเติมแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ได้ทุกแพ็คนะครับหรือถ้าใครมีปัญหาสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถ add ไปที่ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะเอาละครับเรื่องสำหรับฮีโร่นะครับสิ่งที่เราควรรู้อันดับแรกก่อนที่เราจะไปจัดอันดับกันนะก็คือเรื่องของ type ตัวละครต่างๆนะครับเกมนี้นะครับจะแบ่งเป็น ห้า หมวดหลักๆนะครับนักเวทนะครับนักเวทก็จะมีรูปคทาอยู่ตรงนี้ support นะครับก็จะเป็นรูปหยดน้ำหรือเปล่าสีเขียวๆอย่างนี้นะครับสายแท้งนะครับก็จะเป็นรูปโล่สายนักรบนะครับก็จะเป็นรูปดาบแล้วก็สายนักฆ่านะครับก็จะเป็นรูปดาบคู่หรือลูกธนูคู่ผมก็ไม่แน่ใจซึ่ง type ตรงนี้นะครับก็จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่อง stat ตัวละครหลักๆเลยนะครับยกตัวอย่างนะครับสายแท้งเนี่ยถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนพลังโจมตีจะลดลงนะครับแล้วเลือดเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับลองไปกดดูได้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปของ tier list นะครับจะไม่ได้มาอธิบายเรื่องของ skill ให้มันมากความนะครับไม่งั้นคลิปเราน่าจะชั่วโมงหนึ่งไม่พอตัวแรกที่เราเลือกนะครับก็คือตัวสปาร์ตันนะครับตัวสปาร์ตันเนี่ยจะเป็นสายนักรบนะครับซึ่งตัวสปาร์ตันเนี่ยผมว่ามัน PvP ดีอยู่นะเพราะว่ามันสามารถบล็อก stun แล้วก็ยิงเป้าหมายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะจัดให้มันอยู่ rank B นะครับถัดมานะครับตัว Priest หรือตัวนักบวชนะฮะตัวนี้จะเป็นสาย support แต่จริงๆแล้วมันสามารถเอาไปเล่นโซโล่ก็ได้นะเพราะว่ามัน heal ค่อนข้างแรงนะ passive ของมันเนี่ยถ้าเราใส่เกียร์สูงๆหรือ damage เยอะๆนะครับมันก็จะทำให้ตัวมัน heal แรงด้วยแล้วก็รับ damage เบาลงด้วยแล้วมี regeneration อีกนะครับก็คือเด้งเลือดเรื่อยๆอีก ผมว่ามันก็จริงๆมันก็ดีนะอืมแต่เอาเป็นว่าใช้บางสถานการณ์ดีกว่าเพราะฉะนั้นไป B นะครับถัดมาตัวใหม่ตัวใหม่เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เล่นคู่กับน้ำแข็งแล้วก็ธาตุน้ำซึ่งตอนนี้ของธาตุน้ำเราอ่ะมันยังน้อยอยู่นะครับธาตุน้ำคือธาตุมหาสมุทรนะเดี๋ยวในซีซั่นนี้มันจะมีเปิดบอสใหม่ๆอีกนะครับแล้วมันจะเพิ่มเรื่องของอุปกรณ์ของธาตุน้ำเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูบิววันใหม่ดีกว่าตอนนี้ผมเลยให้เป็น tier งงๆนะครับ tier งงๆไปก่อนถัดมาเป็นตัว mage นะตัว mage ผมว่าทุกคนน่าจะต้องใช้อยู่แล้วในการ buff เข้าไปสู้บอสเล่นทีมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะอืมเป็นบางสถานการณ์เหมือนกัน นะครับถัดมาจะเป็นตัวปีศาจน้อยนะตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ main ธาตุไฟมันเป็นตัวละครที่ถ้าเรา damage เยอะจริงๆอ่ะมันสามารถทำ combo ทีเดียวตายได้หลายตัวเลยนะ เออสำหรับคนที่เล่นพวกไฟแบบ stun หยุดอะไรอย่างเงี้ยอุกกาบาตลงผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากๆสำหรับ PVP แล้วก็ PVE นะครับ ถัดมาเป็นตัววิศวกรนะ ตัววิศวกรเนี่ยผมว่ามันใช้ค่อนข้างเฉพาะทางนะครับบางสถานการณ์จริงๆ แต่ไม่ใช้ก็ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะไปอยู่ที่ C นะครับ ถัดมาเป็นตัว Fairy นะครับ ตัว Fairy เนี่ยมันจะเป็นตัวลิงก์เนาะเหมือนแชร์ damage กับเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นอ่ะเราต้องเล่นกับเพื่อนอยู่แล้วตัวนี้ แต่เรื่องของการ support ผมรู้สึกว่ามีหลายตัวที่ดีกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นไปอยู่ C เหมือนกันครับ ถัดมาเป็นตัว slime นะครับ ซึ่งไอตัว slime เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องวิธีเล่นว่ามันเก่งยังไงนะ เพราะรู้สึกว่ามันแค่ slow กับ heal มันไม่น่าจะพอ ยังคิดไม่ออกเอาจริงๆ บางคนอาจจะคิดได้ดีกว่านี้นะ แต่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ผ่านนะครับไปอยู่ C เลย ถัดมาก็จะเป็นตัวนักรบมังกรนะครับ หรือ Wyvern นะครับ ตัวนี้เป็น main ของธาตุสายฟ้าอยู่แล้ว ใครที่เล่นพวกปืนปูอะไรอย่างเงี้ย มักจะใช้ตัวนี้กันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยสะสม stack ได้เร็วมากๆนะครับทำให้คริแรง แล้วก็ damage ธาตุสายฟ้าเยอะ แต่เวลามันวิ่งเนี่ย มันยัง heal ตัวเองอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ตัวนี้นะครับ PvE ก็ได้ PVP ก็ได้ ผมก็เลยจัดให้อยู่ที่ Tier S เลยครับ ถัดมาเป็นตัวของกระต่ายนะ กระต่ายเนี่ย จริงๆ กระต่ายหลักๆ เลยคนเขาจะใช้กันอ่ะ ก็คือเรื่องของใต้ทะเลลึกนะครับ ไว้เอาตัวรอดส่วนมากนะ คนที่ของไม่ถึงอ่ะ เขาจะใช้ตัวกระต่ายกันในการหนีเนาะ ถ้าเราเจอตัวที่ combo เดียวเราไม่ตาย ยังไงกดกระต่ายวิ่งหนีก็รอด เพราะฉะนั้นตัวนี้นะผมว่าเอา A ไปแล้วกันนะครับสำหรับกระต่าย ผมก็แอบลังเลเพราะว่าจริงๆมันกด skill วิ่งไปอ่ะ กด skill วิ่งไล่อ่ะมันก็ดีอยู่ไง เออแต่ส่วนมากคนจะไปใช้วิ่งหนีซะมากกว่า ถัดมาจะเป็นตัวจอมเวทน้ำแข็งนะครับ ซึ่งจอมเวทน้ำแข็งเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เล่นธาตุน้ำแข็งสาย frost อย่างเงี้ยผมว่าตัวเนี้ยยังไงก็น่าจะยืนหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้จัดให้อยู่ระดับ A ครับ ถัดมาเป็นตัวไวกิ้งนะครับ ตัวไวกิ้งหรือตัวเทพีนะครับ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับสายกายภาพทั้งหลายนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของ stun ดูดเลือดอะไรประมาณนี้ แต่ข้อเสียของมันคือใช้แล้วเสียเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันยังมีหลายตัวที่ตอนนี้ทำได้ดีกว่าเนาะ แต่จริงๆ ถ้าเราเล่นเป็นทีมอ่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ ซี ซี โอเคอยู่นะสำหรับไวกิ้งนะครับผมก็จะให้อยู่ B นะครับ ถัดมาเป็นตัวต้นไม้นะครับ I am good นะฮะ ตัวนี้ผมพยายามลองปั้นให้เก่งแล้ว แต่มันรู้สึกขุดยากนะครับ เพราะฉะนั้นเร็วๆเลยไป C ถัดมาเป็นตัวไก่นะ ตัวไก่เนี่ย skill มันอ่ะมัน skill มันไม่ค่อยดีนะ เอาจริงๆ skill มันผมว่ามันยัง ไม่รู้ดิวิ่งสามร้อยไอ้มันยังวิ่งช้าไปต่อให้มันมีเรื่องของคงกระพันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องของล้าง debuff ใช่ไหมแต่ข้อดีของไก่จริงๆอ่ะมันคือเรื่องของถ้าเราใช้อาวุธประเภทธนูหรือยิงไกลอ่ะมันจะยิงไกลได้มากกว่าปกติ แล้วก็บวก damage อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนคิดว่านักรบมังกรทำ damage ได้เยอะกว่าไก่ในระยะยาวแต่จริงๆแล้วไก่ทำ damage ได้มากกว่านะ ผมลองหลายรอบแล้ว ตีบอสผมว่าไก่ตีเนี่ยได้ damage เยอะกว่า Wyvern ตลอดเลย ทั้งๆที่ใช้ปืนสายฟ้านะ เออ เพราะฉะนั้นตัวนี้ PVP ก็ดี PVE ก็ดีนะครับ ถ้าเราทำ speed เรื่องของ movement นะ เราทิ้งระยะดีๆ ยังไงผมว่าไก่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ PVP เก่ง แล้วก็ PVE ก็เก่งด้วย เอาไปเลยครับ Tier S ถัดมาเป็นตัวหมาป่านะครับ ตัวหมาป่าเนี่ยข้อดีมันคือสลับหลอดเลือดกับหมาป่าได้เนาะแล้วก็เพิ่ม movement ในการวิ่งนะทำให้วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ถึกขึ้นใช่ไหมประมาณนี้แล้วมี damage พิเศษจากการกัดตอนกลายร่างเป็นหมาป่าผมว่ามันหลักๆแล้วจริงๆตัวนี้ตีบอสได้ พี วี พี ได้ แต่เอ่อ ยังไม่ขนาดนั้นสำหรับผมนะเอา A ไปก็พอนะครับตัวนี้ ถัดมาเป็นตัวอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับตัวนี้จะมีโหมดคงกระพันหกวินะถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ปลดสถานะนั่นนู่นนี่ มันเอาไว้เหมาะเล่นกับทีมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ถ้าไม่เคยเห็นคนเล่นเลยนะคนเล่นน้อยมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ใครที่มีเพื่อนเล่นด้วยกันก็เอาไปลองใช้ได้แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมเจอหลายรอบแล้วแต่ยังไม่เคยเจอคนเล่นดีๆส่วนตัวผมเองเนี่ยลองใช้ก็ไม่ได้ชอบนะครับสำหรับตัวนี้เพราะฉะนั้นเอาไป C ครับ ถัดมาเป็นตัวมัมมี่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมชอบมากที่สุดในสายแท้งเลยก็คือทำ damage ได้ heal ได้นะครับแล้วก็เลือดเยอะเพราะว่ามันเป็นไทแท้งเนาะมันเลยเลือดเยอะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับตัวนี้เอา S ไปเลยถัดมาก็จะเป็นแท้งอีกตัวนะครับมันจะเป็นเม่นผมว่าเม่นเนี่ยอาจจะเก่งยากตรงที่ว่าของทำอ่ะมันคือของที่เป็นระดับสูงๆทั้งนั้นเลยหายาก drop ยากประมาณนี้แล้วเรายังต้องทำเรื่องของ regen เลือดอีกทำให้เลือดเด้งแรงๆอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เลือดเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเม่นเนี่ยผมว่ามันเล่นได้นะเก่งแต่ PvE เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้เม่นไปอยู่ที่ A นะครับ ถัดมาเป็นสาย Assassin นะครับตัวนักรบซึ่งตัวนักรบเนี่ยผมว่าถ้าคนที่ใช้อาวุธประเภทกายภาพเนี่ยเล่นตัวนี้มันน่าจะเป็นตัว top ที่สุดแล้วล่ะแรงมากๆแล้วถ้าคนเล่นเป็นเนี่ยมันจะมีเรื่องของชาร์จแล้วก็เรื่องของตีเร็ว สองจุดห้า วิประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย พี วี พี ได้ PvE ได้เอาไปเลยครับ S ถัดมาจะเป็นตัวหนูนะไอ้หนูนี่จะเป็นตัวที่น่ารำคาญมากๆจะไม่ใช่เป็นสาย damage ซะโดยตรงนะครับตัวนี้จะเป็นสายป่วนๆหน่อยสามารถอมศัตรูได้อมเพื่อนได้อมเพื่อ heal นะส่วนศัตรูก็จะเป็นอมแล้วปล่อยเพื่อ stun ก็ได้อาวุธที่นิยมเล่นคู่กับตัวหนูเนี่ยส่วนมากเขาจะเล่นตัวแส้พิษกันนะครับเหมือนอารมณ์แบบว่าเข้ามาประชิดใช่ไหมปล่อยแส้พิษแล้วก็โยนไปที่พิษอะไรประมาณนี้ทำให้เดินช้านะครับเพราะฉะนั้นกว่าจะเข้าถึงตัวก็ ยากแล้วก็น่ารำคาญมากๆสำหรับตัวนี้นะครับเอาไปเลย A ถัดมาเป็นตัวจอมเวทผีนะจอมเวทผีเอาจริงๆคือผมไม่ได้รู้สึกว่ามันว้าวตรงไหนเลยเท่าที่ลองเล่นดูส่วน skill อาจจะต้องลองไปอ่านกันเองนะมันเหมือนเรียก summon มาแล้วก็แชร์เพิ่มดูดเลือดอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นผมจะให้มันอยู่ที่ B นะครับยังไม่ถึง ยังไม่ถึง C อ่ะให้ B ประมาณนี้ ถัดมาเป็นนักกวีนักกวีเนี่ยหลายคนไม่เล่นกันเลยนะแต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ โอ พี มากๆใน arena ยิ่งเวลาเราเล่น สามสาม นะครับหรือว่าลงใต้ทะเลลึกต้องบอกก่อนนะที่เป็นทีมมันถึงจะเก่งมากๆแต่ตัวคนเดียวมันก็เล่นได้เหมือนกันแต่อาจจะยังดึงความสามารถได้ไม่สุดเนาะเพราะว่า Passive มันอะมันคือการ buff เพื่อนนะครับที่อยู่ในทีม แล้ว skill มันอะทั้งใบ้ทั้งห้ามโจมตี ห้าม skill อย่างเงี้ยมันมันน่าปวดหัวมากนะครับ ไปลองเล่นดูกันได้นะครับสำหรับตัวนี้ผมว่าเก่งมาก เอาไปเลยครับ A ถัดมาเป็นตัวของอาร์เธอร์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเรียกลูกน้องมาเพื่ออะไรไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นไป C เลย ถัดมาก็จะเป็นแม่มดสายพิษนะครับ คนที่เล่นสายพิษเนี่ยน่าจะชอบแม่มดกันเพราะมัน buff ธาตุพิษให้โจมตีแรงขึ้น โยนหม้อพิษนะครับใครโดนพิษก็จะลด stamina ด้วยทำให้ค่อนข้างป่วนได้ดีนะ แต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันอาจจะยังไม่สุดใช้ได้บางสถานการณ์นะ เพราะฉะนั้นก็เอาไป B นะครับ ถัดมาเป็นตัวนินจานะ นินจานี่หลายคนน่าจะรู้ skill อยู่แล้ว ถ้าใช้เอ่อถ้าฆ่าศัตรูได้ก็จะ reset skill ทั้งหมดนะครับ แต่ cooldown มันอยู่ที่ สิบห้า วิ เพราะฉะนั้นมันจะฆ่าต่อเนื่องไม่ได้นะครับ ความเก่งสำหรับนินจาผมเลยให้อยู่ที่ A ก่อนนะครับ แวมไพร์นะครับก็คือดูดเลือด heal หลบ skill หลักๆจริงๆมันมีประมาณนี้ครับ ผมว่า arena ก็เก่ง PvE ยังไม่เท่าไหร่นะอืมแต่ arena มัน มันก็ดูโดดเด่นอยู่ เพราะฉะนั้นเอาเอาไปสักอืม B หรือ A ดี แวมไพร์เอาไป B แล้วกัน บางสถานการณ์นะครับ ถัดมาเป็นตัว Bomberman นะครับ หรือตัวระเบิดนั่นเอง ตัวนี้ก็ค่อนข้างป่วนนะ แล้วก็มี สอง ชีวิต ผมว่าบางคนอาจจะใช้ในการลงดันหลาย ๆ ดันที่ไม่รอดนะ หรืออยากมีชีวิตเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเอาไปเลยครับบางสถานการณ์ B สุดท้ายของการจัด tier list ในวันนี้แบบรวดเร็วนะครับ ก็คือตัว Druid นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มเรื่องของ max เลือดใช่ไหมแล้วก็แปลงร่างหลักๆเลยนะครับ ตัวนี้ผมว่าอาจจะต้องไปเล่นสายพวก regen เลือดไวๆนะครับ เหมือนกับอารมณ์แบบว่าทำเลือดสัก แปด เก้า แสนแล้วเด้งที สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันก็จะเด้งทีเกือบแสนแล้วเออเอาลงยากนะครับ แล้วก็ buff มันอยู่ค่อนข้างนาน ตัวนี้จริงๆมันเฉพาะทางมากเลย ผมให้เอ่อ B แล้วกัน เอาละครับสำหรับการจัด tier list ในวันนี้แบบรวดเร็วนะครับ ก็ประมาณนี้ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าจริงๆอ่ะผมทำ tier list แบบยาวอธิบาย skill พร้อมกับของใส่ทุกตัวไปนะ แต่มันใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงอ่ะแล้วผมตัดต่อไม่ไหวนะครับ ผมไม่ได้ทำงานแบบ <laughs> ไม่ได้ทำ YouTube เป็นงานหลักนะ มันมีงานอื่นด้วยแล้วเวลานั่งตัดต่อทีอ่ะโหมันตัดต่อนานแต่ละคลิปอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รบกวนนะครับทุกคนใครที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe ก็ช่วยกดหน่อยนะครับ และเร็วๆนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากทำมากๆเลยคือ tier list ของอาวุธนะ แต่ตัว tier list ของอาวุธเนี่ยมันจะติดเรื่องของ เดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยครับ tier list ของอาวุธจริงๆผมทำไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะ เนี่ยนั่งทำเหนื่อยมากๆ แต่ปัญหานะครับมันก็คือ tier list ของอาวุธเนี่ยถ้าทำอ่ะมันทำได้ไม่สุดนะ เพราะว่าหลายอันมันยังใช้ไม่ได้นะครับ อย่างพวกเนี้ยมันยังไม่ออกมาใช่ไหมตัวเนี้ยเดี๋ยวก็ได้ออกนะครับ เร็วๆเนี้ยแหละมาแน่ๆในซีซั่นนี้ แต่ตัวพวกเนี้ยมันมันมันมีหลายตัวที่มันยังหาไม่ได้ ผมก็เลยคิดอยู่ว่า เอ๊ะจะทำดีไหมวะ tier list อาวุธ เพราะว่าทำไปเหมือนแบบสุดท้ายยังไม่ได้ลองมันเยอะอ่ะ เออมันก็แปลกๆใช่ไหมล่ะ เอาละครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม